ชาวต่างชาติที่ทำงานในไทย เบื่อเรื่องนี้ที่สุดใช่ไหมครับ ต้องไปตม.ทุก 90 วัน ต้องต่อวีซ่าทุกปี เอกสารเยอะจนปวดหัว ถ้าบริษัทของคุณได้รับ BOI หรืออยู่ในอุตสาหกรรมเป้าหมาย คุณมีสิทธิ์ขอ Smart Visa ครับ นี่คือวีซ่าระดับเทพ ที่แก้pain point ของชาวต่างชาติได้หมดจด ดียังไง 1. อยู่ไทยได้ยาวสูงสุด 4 ปี ไม่ต้องต่อทุกปี 2. ไม่ต้องขอใบอนุญาตทำงาน Work Permit เล่มสีน้ำเงินให้วุ่นวาย สิทธิ์ทำงานฝังอยู่ในวีซ่าเลย 3. ไม่ต้องรายงานตัว 90 วัน เปลี่ยนเป็นรายงานตัวแค่ปีละ1ครั้ง 4. พาครอบครัวมาอยู่ได้ด้วย และลูกเมียก็ทำงานได้โดยไม่ต้องขอ Work Permit สำหรับบางประเภท ถ้าคุณอยากดึงตัว talent เก่งๆ จากทั่วโลกมาร่วมงาน เอาสิทธิ์ Smart Visa ไปล่อใจเขาครับ รับรองว่าเขาเซ็นสัญญาแน่นอน